แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ของทุกคนนั้นออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำเนาะนะคะ อย่าลืมมาดูดวงฟรีกันนะ วันไหนมีไลฟ์สดนะคะ ไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่เพจเนาะ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ ลัคกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์ แล้วก็ถ้ามีดูดวงฟรีก็เข้ามาได้เลยนะคะ ฟรีจริงๆนะคะอาวันอาทิตย์สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใบแรกเป็นควีนไม้เท้า ใบที่สองเป็นสองไม้เท้านะคะ ใบที่สามนะคะ เป็นสี่ดาบนะคะ อ่าเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ เรื่องของหน้าที่การงานเนาะเจ้าชะตานะคะ ก็ยังสามารถทำงานได้เป็นอย่างดีถึงบางทีเนี่ย อ่าภายในลึกๆมันจะมีปัญหาอะไรในที่ทำงานหรือว่าในเรื่องของงานบ้างนะคะ แต่ว่า ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ใส่ใจมากเอาหูไปนาตาไปไร่นะคะ ก็ยังทำได้อีกนานทีเดียวนะคะนะแล้วก็ในส่วนของอ่า สองไม้เท้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคุณอาจจะรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ รอคอยสัญญาณ รอคอยคำตอบ รอคอยการตอบรับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่ามีแผนการเดินทางก็ได้นะ บางคนเนี่ยมองหาสิ่งที่ดีกว่านะคะ มองหา ความมั่นคงใหม่ๆนะคะ หรือว่าต้องการความมั่นคงเพิ่มเติมนะคะนะก็เป็นได้นะคะ บางคนเนี่ยตรงนี้มองได้เป็นเรื่องงานก็ได้ เป็นเรื่องการเดินทางท่องเที่ยว หรือว่าการเดินทางเพื่อที่จะไปทำงานก็ได้นะคะนะไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไกลนะตัวนี้เวอร์ไวได้เลยนะคะ ข้ามชาติข้าม อ่าข้ามชาติข้ามแดนได้เลยนะคะนะบางคนก็อาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้นะคะเนาะอ่ามีสี่ดาบนิดนึงนะคะเขาก็บอกว่าให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะ อืมนะคะก็ต้องระวังนิดนึงบางคนได้หยุดเยอะนะคะ บางคนได้กักตัวหรือบางคนได้ลางานนะคะ ก็อาจเป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษ สิบเหรียญนะคะเขาก็บอกว่าคุณอาจจะได้ พบปะนะคะกับครอบครัวบริวารทีมงานนะคะนะได้ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้านะคะ หรือถ้าไม่ได้เป็นเกี่ยวกับพลังทีมนะก็จะได้เป็นเงินนั่นแหละค่ะนะคะ การเงินก็จะดีนะคะ หรือว่ามีผลมีกำไรเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะสามใบนะคะ คนวันใจสามคนวันจันทร์สามไม้เท้านะคะ The World นะคะ และสี่ไม้เท้านะคะ เรื่องการงานดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะ บางคนอ่า มีเรื่องของการวางแผนการงานทำงานที่ดีด้วยนะคะ หรือบางคนต้องเดินทางออกไปพบลูกค้าออกไปดีลนู่นนี่นั่นนะคะ คือพูดง่ายๆว่างานคุณนะอยู่กับที่ไม่ค่อยได้นะคะ คือจะต้องล่องเหนือขึ้นใต้ต้องไปนู่นไปนี่ออกไปพบคนนู้นออกไปเจรจาคนนี้นะคะอ่ะถ้าเป็นองค์กรเล็กๆภายใน แผนกภายภายในบริษัทนะคะสมมติใน community เดียวกันคุณก็ต้องออกไปดีลกับ แผนกนู้นแผนกนี้นะคะหรือว่าออกไปพบปะผู้คนที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะนะวันนี้ต้องเดินเอกสารไปนู่นเออเป็นคนเดินเอกสารก็ได้นะเออนะคะวันนี้ต้องไปเดินเอกสารที่นี่เอาอันนี้ไปให้คนนู้นเซ็นเอาวันนี้ไปประชุมเข้าอะไรอย่างเงี้ยเข้า meeting เข้าประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้ก็จะมีประมาณเนี้ยนะคะอยู่กับที่ไม่ค่อยได้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะที่ผจญลงนะคะแต่ถามว่าดีไหมดีนะคะดีทุกอย่างวันนี้เรื่องการงานเด่นมากๆนะคะแถมคุณยังอยู่ใน safe zone นะคะทำอะไรวันนี้ก็ทำได้ดีค่ะนะคะมีผลดีนะคะทุกอย่างเลยนะคะนะการต่างประเทศก็โดดเด่นด้วยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเดินทางไปต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะใครที่ได้งานทำต่างประเทศแล้วตอนนี้นะคะวางแผนการเดินทางนะคะวีซ่าพร้อมตั๋วพร้อมรอการไปหรือไปวันนี้ รับรองว่างานนี้ดีค่ะมั่นคงแล้วก็ยืนยาวนะคะสร้าง เงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่านะคะเรื่องของหน้าที่การงานอาจทำให้ได้เจอคู่ครองพบคู่พบรักหรือมี buddy หุ้นส่วนนะคะ partner ที่ดีก็ได้นะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปนะคะคนวันอังคารบ้างสามใบนะคะ คนวันอังคารมีสิบไม้เท้านะคะ มี ราชินีถ้วยนะคะและ Justice นะคะอ่าเขาบอกคนวันอังคารนะวันนี้เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน <laughs> นะคะเหนื่อยนะคะแต่ว่าสำเร็จนะคะนะอาจจะมีงานมากงานเข้างานเยอะนะคะหรือว่าภาระหน้าที่มันหนักหนานะคะแต่ว่าคุณเนี่ยรวบตึงนะคะทำได้ดีนะคะแล้วก็เอาอยู่นะคะนะมีควีนคัพเข้ามานะคะเรื่องของความเป็นอยู่นะทรงๆนะคะตามอัตภาพนะคะของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะนะแต่ก็ยังมีความสุขสบายดีอยู่นะคะมี Justice นะวันนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเห็นผลทันตานะคะเพราะฉะนั้นต้องทำแต่ความดีเท่านั้นหรือในหนึ่งเขาบอกว่า ผลของการรอคอยนะคะหรือว่าผล ตรวจเลือดตรวจโรคอะไรเงี้ยมันจะออกผลวีซ่าอะไรเงี้ยนะคะก็จะได้รับรู้กันนะคะหรือว่าอยากรู้อะไรวันนี้แหละจะได้รู้นะคะประมาณนั้นเลย ต่อไป อ่ะขอเป็นไพ่ทักพิเศษไพ่บอกคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าให้คุณสวดมนต์ไหว้พระจะเป็นคุณแก่ตัวนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธเจ็ดเหรียญนะคะ Chariot นะคะ แล้วก็สองถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนวันพุธนะช่วงนี้คิดลงทุนคิดต่อยอดเงินนะคะนะคิดขยับขยายกิจการสาขาเพิ่มนะคะอยากหาเงินน่ะนะคะจะจิตใจขวักไขว่นะคะอยากหาเงินหาทองหาผลกำไรนะคะจะทำยังไงดีเนาะจะขยายสาขาดีไหม จะจ้างลูกจ้างเพิ่มดีไหมอะไรอย่างเงี้ยจะลงทุนอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ดีไหมนะคะเขาบอกว่าทำอะไรไปตอนนี้นะจะบอกเลยว่ายังไม่ค่อยได้เห็นผลนะคะแต่ว่าในระยะยาวดีแน่นอนนะคะจะได้ผลจะได้กำไรไม่ว่าจะเป็นลงทุนหรือลงแรงในวันนี้นะคะนะบางคนก็เริ่มเก็บออมเงินทองก็จะไปได้ภายภาคหน้านะคะอาจจะเป็นอ่าเงินที่แบบว่าคุณอาจจะสะสมแบบ เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นอะไรก็แล้วแต่คุณเนาะนะคะอ่ะมี Chariot เข้ามาวันนี้อาจจะมีการเดินทางนะหรืออาจจะเป็น big day นะคะวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะนะคะแต่คุณทำได้ดีอยู่แล้วนะคะนะวันนี้ทำอะไรเป็นคู่ๆจะดีมากๆนะคะทำสองคนทำคนเดียวมันเหนื่อยเนาะหาคู่ไปช่วยนะคะนะก็จะได้เหนื่อยน้อยลงนะคะอ่าเรื่องของคู่ก็ดีค่ะนะคะ partner หุ้นส่วนคู่รักดีหมดนะคะบางคนโสดอยู่จะได้พบเจอคนรักคนถูกใจนะคะอ่าเขาบอกว่ามีห้า ห้าดาบเข้ามาเนี่ยนะคะ ระวังเรื่องของการ อ่าเขาเรียกอะไร รับภาระนะคะรับภาระนะคะอยู่เพียงลำพังนะหันหาคนช่วยลำบากนะคะบอกแล้วว่าไปคนเดียวมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นหาเพื่อนไปด้วยจะได้ช่วยกัน <laughs> นะคะนะเพราะวันนี้จะต้องมีอะไรต้องเคลียร์แน่ๆเลยนะคะสู้ๆนะนะคะต่อไปคนวันพฤหัสบ้างนะคะสามใบ คนวันพฤหัสมีไพ่พระสังฆราชนะคะ มี สองดาบนะคะและก็ห้าไม้เท้าอ่า เขาบอกคนวันพฤหัสช่วงนี้นะมีจิตใจเมตตากรุณานะคะมีความอยากทำบุญมีความแบบสวดมนต์ไหว้พระหรือบางคนเดินสายทำบุญอยู่ช่วงนี้บางคนก็วิปัสสนากรรมฐานเดินจงกรมอยู่กับบ้านอะไรก็ว่าไปนะคะบางคนเข้าทางธรรมหาแสงสว่างนำใจให้ตัวเองมีสติมากขึ้นอะไรมากดีค่ะนะทุกอย่างดีหรือในหนึ่งนะคะบอกว่าถ้าคุณทำแบบนี้ในช่วงนี้เนี่ยคือมันขึ้นมันมันดีกับตัวคุณให้ผลดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งพูดได้ว่าคุณอาจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะประมาณนี้เนาะนะคะหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ไปทำบุญไม่ได้อะไรแต่เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาช่วงนี้เนี่ยเห็นใครก็เมตตาเห็นใครก็เอ็นดูไปหมดนะคะก็ได้นะคะมีสองดาบเข้ามาเขาบอกว่ามีอะไรมาให้ตัดสินใจช่วงนี้อย่าไปพึ่งรีบๆตัดสินใจนะคะมันต้อง take time นิดนึงนะใช้เวลาคบคิดนะคะแล้วก็จะคิดออกเองนะคะอาจได้พบเจอเรื่องของปัญหานะคะอุปสรรคความไม่ราบรื่นนะคะเกี่ยวที่เกี่ยวกับบริวารทีมงานนะคะนะหรือพบเจอบริวารทีมงานนั้นมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะหรือบางคนก็ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าเขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางถ้าคุณไม่ไปก็จะมีคนมาหาเด้อนะคะเรื่องของข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานการการงานดีนะคะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบนะคะคนวันศุกร์มีเจ็ด เจ็ดดาบนะคะ มีราชินีไม้เท้านะคะ มีคิงคัพนะคะ เขาบอกว่าคนวันศุกร์นะช่วงนี้นะคะมีเรื่องของการขนส่งทันเฟอร์นะคะเจ้าตัวอย่าขี้ลืมระวังของหายนะคะนะบางคนก็ อ่าแวะไปส่งคนนู้นแวะไปรับคนนี้บางคนก็ไปส่งเป็นผลิตภัณฑ์เป็นขนของอะไรอย่างนี้ได้นะคะนะอืมหรือบางคนอาจมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานนะคะก็เป็นได้นะคะนะการงานดีนะคะไม่ใช่ไม่ดีนะอาจจะอาจจะแบบว่ามีความล้าๆเหนื่อยๆมีความมีปัญหาบ้าง คุณไม่ต้องไปสนใจมากทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะก็จะอยู่ได้นานนะคะนะมีอ่าเขาเรียกว่ามีคน support ด้วยนะอ่าเขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่นะคะให้ความเมตตาเอ็นดูหรือมีคนที่แบบว่าที่เขามีระดับที่อ่ามีความมั่นคงหรือมี เขาเรียกว่าอะไรผู้ใหญ่ก็แล้วกันเนาะเรียกว่าผู้ใหญ่ได้ไหมแต่บางทีก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่หรอกคุณนะดิฉันคิดว่าจริงๆอะไพ่อยากหมายถึงว่า ไพ่อยากหมายถึงว่าคุณนะมีคนให้กำลังใจอยู่นะคะมีคนเข้าข้างมีคนพร้อมที่จะ support คุณนะคะนะเป็นคนจิตใจดีแล้วมีความ อ่าที่เรียกว่าอะไรความจริงใจให้กับคุณคนคนนี้ดิฉันก็ไม่รู้ว่าของคุณเป็นเป็นเป็นใครไงนะคะแต่ถ้าไพ่ออกมาอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่จะทายว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ดิฉันคิดว่าบางทีก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่หรอกนะบางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเป็นพี่ที่ทำงานเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือเป็นคนที่เราแบบเราแบบว่ารักเอ็นดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็เป็นแฟนคุณนั่นแหละนะคอยเป็นห่วงคอยเป็นใยคุณตลอดเวลานะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่บอกว่าระวังเรื่องของการเดินทางนะคะอาจจะมีเรื่องของแผนการเดินทางหรือต้องมีเรื่องของการเดินทางในวันนี้นะคะนะบางคนอาจจะต้องออกไปดีลลูกค้าออกไปพบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะคือ ต้องมาอยู่กับที่วันนี้นะคะต้องวิ่งไปนู่นวิ่งมานี่นะคะถ้าในองค์กรเดียวกันวิ่งไปแผนกนู้นวิ่งมาแผนกนี้ได้เหมือนกันนะคะตามนั้นนะ อยู่ไม่ค่อยติดที่อ่าต่อไปคนวันเสาร์นะคะสามใบคนวันเสาร์มีหกเหรียญนะคะ มีเด็กถือเหรียญนะคะ และมีแปดถ้วยนะคะคนวันเสาร์นะเขาบอกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์อยากทำบุญเนาะอยากให้ทานนะคะอยากมอบปัจจัยนะคะใจดีช่วงนี้นะคะนะมีอะไรก็แบ่งปันให้กับบริวารนะคะถ้าคุณไม่เป็นผู้ให้ก็จะไปเป็นผู้รับนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินปรึกษาใครปรึกษาบริวารนั่นแหละค่ะเขารู้จักราคาเขาจะหยิบยื่นคุณได้นะคะนะหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าคุณเป็นผู้ให้เขาก็ได้นะคะนะการเงินดีนะคะมีคนนำเงินนำทองมาให้นะคะนะเรื่องของการเงินยังดีอยู่นะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของการเดินทางมีไหมมีนะคะบางคนต้องไป เดินทางไป อ่า วางงานตรงนี้ก่อนไปรับผิดชอบงานตรงนั้นแทนเพื่อนนะคะ หรือบางคนต้อง จบกับอะไรตรงเนี้ยตรงที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะเพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะบางคนก็มีไม่ได้มีอะไรมากก็คือเดินทางอย่างเดียวนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางการหรือบางคนเนี่ยจะบอกว่าอย่างเงี้ยนะมันมันหมายถึงว่าสิ้นสุดกับอะไรบางอย่างก็ได้นะจบพอนะคะไม่เอาละหันหลังให้อืม ไม่มีค่าและอะไรแบบเนี้ยได้นะคะสะบัดบ๊อบได้อืมประมาณนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่ก็ให้ระวังเรื่องการเงินแหละใช้จ่ายหรือว่ามัวแต่ให้คนอื่นนะคะจะระวังอย่าลืมตัวเองเดี๋ยวจะลำบากนะคะเพราะฉะนั้นการเงินต้องประหยัดกินประหยัดใช้นะคะนะตามนั้นเลยนะคะต่อไปจบแล้วเนาะเจ็ดวันเกิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างพบกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมติดตามดูดวงฟรีกันนะคะเวลาไลฟ์สดเนี่ยไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาไลฟ์สดเขาจะได้แจ้งไปที่มือถือของคุณคุณจะได้เข้ามาถามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ